แต่จริงๆหนีบให้แฟนไม่ได้
ทำไม
เพราะเจ็บมากคือหนีบให้แฟนปุ๊บอะแฟนบอกเลิกเลย
อิมแพคอารีนา ค่ะ
ไกด์ที่มีเสียงพี่เมี่ยงอะ
สรุปอยากกินหรือไม่อยากกิน Hello, it's me น้ำมือแท้ ก็คือ แอบอัดเสียงหาไม่เจอ อัดไปเลย Hey yeah yeah ชีวิตจะเป็นเช่นไร ต่อจากนี้เข้ามาหาลัยถ้าเปิดประตูบานนี้เข้าไป อาจเป็นโลกที่ไม่คุ้นเคย แต่ก็หวังว่ามันจะดี รีรอจะมีรถขาไปเราไปโบกตัวแฟคทอรี่ไปต้องไปดูละครเราอยากย้ายไปคณะที่ตัวเองสนใจจำให้ดี อย่าลืมเช็คเวลาไปของท้องฉันแล้วกลับมาเจอกันตอนบ่ายสี่ Hey yeah yeah ชีวิตจะเป็นเช่นไร ต่อจากนี้เข้ามาหาลัยถ้าเปิดประตูบานนี้เข้าไป อาจเป็นโลกที่ไม่คุ้นเคย แต่ก็หวังว่ามันจะดี อยู่ที่ธรรมศาสตร์มีให้ความทุกอย่างเรียนให้สุดแล้วไปอยู่ที่กิจกรรมต่างๆ อุปกรณ์สถานที่จะมีชีวิตขึ้นมาพร้อมเป็นเพื่อนบริการนักศึกษา อยู่ที่ธรรมศาสตร์ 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 อยู่ที่ธรรมศาสตร์
เด้งเด้งเด้งหาไปหน่อยโอเคอ่ะ center ดู center ดีนะเมื่อกี้ตอนเบรกอ่ะแชร์ก็คือต้องกลับมาแชร์ center กันให้ได้
ประตูบานนี้เข้าไป อุ้ย ประตู เฮ้ย ภาพในหัวชัดมากเลยอะแค่ร้องว่ามีประตูก็มีประตูโผล่ขึ้นมาจริงๆเลยอะ เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อยู่ที่ธรรมศาสตร์ มีให้พร้อมทุกอย่าง เรียนให้สุดแล้วไปหยุดที่กิจกรรมต่างๆ อุปกรณ์สถานที่จะมีชีวิตขึ้นมา พร้อมเป็นเพื่อนบริการนักศึกษา ฉันคือหอจำลองมีไว้ให้เธอปีน ฉันคือ fitness center จะช่วยให้เธอ lean ชอบตีแบดก็จัดไปว่ายน้ำสระลึกสะใจ ห้องดูหนังคาราโอเกะก็มีให้
ให้คำปรึกษาดี
รับฟังไม่ไม่ตัดสิน อยู่ข้างเธอ ไม่แอบหนีเคารพความแตกต่าง self love เป็นแบบอย่าง ไม่ว่าจะเครียดเรื่องเรียนหรือเรื่องการปรับตัว การเริ่มต้นใหม่วันนี้มันอาจดูน่ากลัว ชีวิตไม่ง่ายเลยนะ เป็นเด็กมหาลัย แค่พูดมาเถอะเพื่อนจ๋าเราอยากที่จะ
เข้าใจปึ๊บ และป๊บป๊บปึ้ง เก่งมาก
ค่ะ
ขอบคุณนะที่เช็ดแว่นให้กูเอ้ยเช็ดกล้องให้กู
No I mean ไกด์แบบไกด์ที่มีเสียงพี่เมี่ยงอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ใช่แต่ว่าฟุกกับดิต้า
เฮ้ยแล้วเราใส่สีชมพูเหมือนกันเลย
กำลังจะเริ่มน่ะเพราะว่าตะเกียทุกคนต้องมานั่งแกะเพลงสามกันเพราะว่าเธอไม่ส่งไกด์
มันเป็น
ให้ทุกคน
นี่นี่นะคะ
เจ
อุ้ยเท่อะนิต้าเท่อะ
นี่มีขาตั้งกล้อง
ว้าว แล้วสุดท้ายกูก็จะลองคลิป
ทำอะไรก็ทำเถอะ นี่อยากกินน้ำหวานน่ะ ไม่ได้อยากกินน้ำเปล่าสักหน่อย
ให้คนเราเท่ากันสักวันในประเทศนี้
โอ้ยมันทำไมมันดัง
ดังไหมปะถ้าดังก็คือลดของตัวเองที่อันล่าง
แล้วของหนูต้องลดอันไหนอะ
ต่อจากนี้
ดูที่หูฟังตัวเองว่าหูฟังตัวเองอยู่สาย
อ๋อเธอเธออยู่นู่น
หูฟัง
เธออยู่ในใจ
หูฟังคือสาย
หูฟังคืออันนี้ อันนี้
สายที่ต่อเข้ากับไอ้เครื่อง
อ๋ออันนี้เหรอ
นี่อันนี้
อ๋อนี่นี่
ลดหรือเพิ่ม
เท่ากันสักวันในประเทศนี้
Hey yeah yeah ชีวิตจะเป็นเช่นไร
ถ้าเปิดประตูบานนี้เข้าไป โอ้ประตูไม่ได้อันนี้อันนี้ต้องตอบไหมอะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอันนี้อันนี้ก็เดี๋ยวออนใหม่
โอเค
ไม่ได้ยินเท่าไหร่
พี่
ฉันไม่ค่อยได้ยินดนตรีแต่ได้ยินเสียงพวกเธอ
ต้องอัพเสียงไมค์อะในหูทุกคนเลย
น่ารักจังวะคนอะไร
จริงเหรอตอนนี้คือแบบเพิ่มจนแบบว่าเกือบจะสุดแล้ว ก็ยังมีความเบาแต่ว่า อ่าโอเค ลอง run run เพลงง่ายๆให้ตัวนิดนึงค่ะอ่านิต้าฝากฝากโอเคอันนี้
มึงสูงอะ
ยังไม่ต้องพูดนะโอเค
ใครเช็ด
อีดอกเอามือ ไม่เห็นด้วยซ้
ได้เลย
ำเชื่อกูใจเย็นก่อนเดี๋ยวฉันจัดการเอง
กินน้ำไม่ต้องใช้หลอดต่อทะเลจะได้หายใจ
ลวงแน่อีดอก
ให้คงจะดีละมั้งในเข้าใกล้ความฝัน ให้คนเราเท่ากันสักวัน
ชีวิตจะเป็นเช่น
โอเค
ไร
ใด แบบใด ชีวิตแบบใด
แบบใด
แต่ก็หวังว่ามันจะดี รู้สึกว่าเสียงที่ร้องออกไปดังเว้ย อันนี้
หรอหมายถึงทำเข้ามาเข้าขึ้นมาข้างบนยัง
ก็เอาไม่ออก
อ๋อเดินเข้ามาใน
มึงฉลาดมากอ่ะ
นิต้าเดินออกไปรับไทม์ที
เออกูก็ว่าทำไมมันดังจัง
ได้ไหม
จากตารางที่ได้ plan มา
ชีวิตจะเป็น
แต่ว่า
ชีวิตจะเป็นเช่นไร ต่อจากนี้เข้ามา
แต่ว่านี้ต้องลงพอดีไงใช่ปะเมื่อกี้ไม่ลง
ถ้าเปิดประตูแบบมันช้าทั้งประโยคได้ไม่ต้องไปยาวข้างหลัง
เอ้ยดีนะตะเกียไม่งั้นคือ
เพื่อนเราคนนี้ชื่อซีอิ๊วเป็นคนชอบม่วงเพี้ยน
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
แต่แต่นี่ไม่อยากกินน้ำหวานอ่ะ เอ้ยอยากกินน้ำหวานไม่อยากกินน้ำเปล่าอ่ะ
ก็เอากระติกไปใส่มันก็ได้เหมือนกัน
มันสรุปไม่อยากกินหรือไม่อยากกิน
นี่แล้วถ้าเอาเทปตะกี้คือมึงต้องเอ้ยด้วยนะ
เอ้ย
เอ้ย
เนื้อหาไม่ถูกต้อง มึงไม่ปิดเลยอะเมมเต็มปะเนี่ย
ลองได้แล้วนี่พี่เพชรเป็นน้องซอมไหม
ชีวิตจะเป็นเช่นไร
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ดีว่าดีใจ
นะ
หรอ ลองดูถ้าไม่ได้ก็เอาอันเก่าละกันนะ
เออไปเลยนะจบ
เออ เวลาเรียนก็จะตามเพื่อนให้ส่งงานอ่ะมีคลิปแล้วนะอยู่ลง YouTube นะพี่ทางเรียกน้ำปลาแทนน้ำปลาตราคนแดกกลม
ลาพักผ่อนกันอีกห้านาที
แต่ปีหน้ามีเรื่องใหม่เหรอคะเสีย
ให้หนูเรียนจบ
บ่ายสองไปดู
ขาดฟุกเรียนจบแล้วมาได้
นะที่ตัวเองสนใจจำให้ดี อย่าลืมเช็คเวลาไปฟัง talk section แล้วกลับมาเจอกันตอนบ่ายสี่
ตลอดแหละ เออ อยากใส่หมวกเอาหมวกไปไหน
กินน้ำไม่ต้องใช้หลอดเต่าทะเลจะได้หายใจให้เต็มปอดเกณฑ์ทหารไม่ต้องมีหรอกคนที่สมัครใจก็จะไปเองไม่ต้องบอก
โอ้ยอบอุ่นมาก
จงเชื่อฉันว่ามันจะดี
ลีเดียมาเอง
เออ
ดีดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
โอเคก็ได้
Faculty
ฟังคนอื่นอยู่แล้ว
Faculty
อีเพลงนี้แหละยาก
นี่ชอบเพลงนี้
ยาก
ปั่นปะวะ
แต่มึงมาที่หลังไม่เป็นไร
ฉันคือผาจำลองมีไว้เธอปีน
ฉันคือ fitness center จะช่วยให้เธอ lean
ที่กัดก็จะไปว่ายน้ำสาบลึกสะใจ
ท่องดู หนังคาราโอเกะก็มีให้ คือทั้งหมดเนี่ยมันก็เจ๋งมากเลยนะ
นีโอจะต้องภูมิใจ
แต่ฉันคงต้องกลับ
ไม่ว่าจะไปที่ไหน โดดขึ้นมาเลย let's ride รถบัส
Impact Arena
อี วี อย่างฉันมีพลังไฟฟ้า เร็วกว่า ดีกว่าอะไรของทุกคน เท่ากันชีวิตต้องดีสำหรับทุกคน
เท่ากัน
เท่ากัน
ถ้ามีพวกเธอ
feel Alice in Wonderland อ่ะอุ๊ยอยากเป็นอลิสมาก
จะกลัวอะไรสับสนแค่ไหน
เห็นปะไม่ติดนะ
แค่มองขึ้นไปก็มีเธอ
โอเคได้
ไม่รู้ต่อไปจะเป็นอย่างไร ก็แค่ดีใจที่ได้เจอ เพื่อนที่รับฟังยอมรับฉันอย่างที่เป็น
ขอบคุณนะ
มันแสนสบายใจ
เออ โอเคอยู่ เออ
เจ้าคุณ พี่สิว
สุขใจที่ธรรมศาสตร์เป็นอย่างที่ใจอยาก ไม่มีกรอบข้อจำกัด ไม่มีฝันไหน
มาแล้วเดอะสตาร์
ที่เล็กเกินไป
มาแล้ว มาแล้ว จะเป็นนิวจิ๋ว
ถึงแม้อาจดูไม่สำคัญ แค่มีเธอข้างกันฉันรู้ สุขใจที่ธรรมศาสตร์เป็นอย่างที่ใจอยาก
กูถึงบอกให้มึงเอาออกตั้งแต่แรกไง
ไม่มีกรอบข้อจำกัด
แต่แรกแล้ว
เออ มันต้อง
กูถึงบอกให้มึงเอาออกเร็ว
ค่ะเฟดให้หนูหน่อยค่ะ ค่ะเฟดให้หนูหน่อย
มาเต็ม
มันแบบฉันด
ของมันไม่ได้
ู
แล้วรู้เลยว่าไม่ใช้เทคนิคอะไรเลยอ่ะฉันรู้
แบบโล
เคยทำแต่ดังขึ้น
แล้วหายไปเลยอ่ะ
ไม่เคยทำเบาลงอ่ะ
แล้วหายไปเลยอ่ะ
อย่าเซล
เด่น เดี๋ยวดูก้อนกลมบล็อกเลย แล้วดูของนี่คือแบบค่อยๆเล็กลงอ่ะเห็นไหม
ขอโทษได้ไหมอ่ะ ไม่เคยเบาลงอ่ะ
การกลมบล็อก
ก้อนมันเริ่ม
กลมบล็อกดูดิ
ใช้คำว่าการกลมบล็อก
กลมบล็อก
เท่ากันหมด
น่าเกลียด
เลย
นึกว่าข้าวหลาม
มากเฮ้ยดูดิ
เยี่ยมมาก
ของเราค่อยๆเล็กลงอ่ะเห็นไหม
ก็มันเท่ากันหมด
อ่ะ
ยังไม่มีกระเป๋ายังไม่มีกระเป๋า
ที่เรามีเพลงแล้วใช่ปะเพลงสอง ในไฟล์ในโฟลเดอร์นั่นเนาะ
ไอ้นี่นี่ต้องถ่ายแบบ แขนไม่ถึงอ่ะโอเค จะได้ตัดไหมอะวอ เอาเอา เป็นรอบ รอบเสียงออกไมค์เลย
ไหนวะอยู่
แต่เราพยายามทำให้ อยู่ที่ธรรมศาสตร์มีให้พร้อมทุกอย่างเรียนที่สุดแล้วไปอยู่ที่กิจกรรมต่างๆ อุปกรณ์สถานที่จะมีชีวิตขึ้นมาพร้อมเป็นเพื่อนบริการนักศึกษา อยู่ที่ธรรมศาสตร์ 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 อยู่ที่ธรรมศาสตร์
อ่านิตาลุกขึ้น เข้าไปหาเสียงบังพุงไว้เออ
ว่าไป ก็คล้ายๆ
ลุกขึ้นรอเลย
ว่าไปก็คงจะใช่แต่ที่ฉันคาดไม่ถึง
ลงมา
ฉันมีความสุข กับการได้เป็นตัวเอง
ย้ายบล็อกนะคราวนี้ย้ายบล็อกไปไปพิพิธภัณฑ์ค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ take time เออหนักมาก acting ดูนู่นนี่ไป
สุขใจที่มีเธออยู่แค่นี้
เออ
กันฉันรู้
เตรียมเดินเดินกระจายทั่วเวทีไป
ไม่มีคนไหน
ให้มาจบตรงขึ้นแท่นนะห้องซ้อม
แค่มีเธอข้างกันตรงนี้
สวน อย่าเพิ่งนะชะลอไว้ชะลอไว้เออสวนชะลอชะลอที่ธรรมศาสตร์ เออเป็น slow นะตอนจบแบบยืดช้าๆจินตลีลาไป โอเค มีจ๋า เออแล้วก็ชื่อตรงไหนนะครับ
แล้วพรุ่งนี้จะบวมไหมพรุ่งนี้
โอเคโอเค
เธอเก่ง
ตอนนี้ก็ เสร็จลำเสร็จแล้วนะคะ ก็เจอกันพรุ่งนี้นะ
ค่ะ
แค่นี้ก็ เศษเนื้อแกนติด
อ๋อ ชีวิตจะเป็นเช่นไร ต่อจากนี้เข้ามา เอ้ยผมยาว ผมยาว ผมยาว ผมยาว
เวลาแบบสมมติว่าเวลาไปฉีดยาแล้วเขาแปะมา แค่สักเลยอะ
เอาจริงก็ไม่มีใครสนใจเสียง
ผมยาว ผมยาว ผมยาวกว่านี้
ผมยาวเว้ยเองผมยาวเว้ย
อุ๊ยอยากใส่แว่นมั่งเลยอ่ะ
อ่ะเองมาเอาปะล่ะ
รู้สึกไม่เป็นส่วนหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวข้าเอาแว่นให้เองอ่ะ
ทำไมทุกคนมีแว่นนะ ค่าเลยเหรอ
ไปพกมาหลายเวน ออกได้ปะออกไม่ได้เนาะ
ใหญ่ใหญ่มาก นี่ที่ขาตากล้องที่ถูกต้อง
เสียงนี้นะ
ฮัลโหล
วันวันวันทูทีโฟไฟ
สวัสดีค่ะ โอ้โห รอด้วยสิ นี่ขนาดแค่มา Open House เนี่ยยังขนาดนี้ ถ้ามาเรียนจะขนาดไหนวะ เป็นเหมือนความฟังของเพื่อนๆในโรงเรียนสังคมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเมือง สังคม สิ่งแวดล้อม ความหลากหลายเรื่องเพศ อยู่ด้วยกันนะ มีอะไรให้บอกกันตลอดแหละ
ช้าช้า
ต่อจากนี้เข้ามหาลัย ถ้าเปิดประตูบานนี้เข้าไป
เดิน
โห ภาพในหัวชัดมากแค่มองว่าประตูก็มีประตูโผล่เข้ามาจริงๆเลยอะ
อ่ะเซียงเมื่อกี้เออถ้ามันถ้ามันจะต้องหันไปแล้วประตูมันเลื่อนอยู่ก็ไม่เป็นไรนะ
ได้ค่ะ
เออถ้าถ้ามันนานเกินไปก็ก็หันได้เลย
เออ ได้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรอ
นานไปไหมคะ
นิดนึง
โอเคได้
โอเคเมื่อกี้มัน pause มานิดนึงอ่ะต่ออ่
โอเคได้ค่ะ โอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่มันประตูจริงๆนี่หว่าเฮ้ยพวกมาดูเร็ว อ้าว อ้าว ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ยใครมันเอาประตูมาวางไว้เนี่ย หลอกกันชัดๆ อุ้ย เฮ้ย ซีอิ๊วนี่เธอไปเปลี่ยนชุดมาตอนไหนอะ น่ารักมาก หยุดหยุด ตายแค่นั้นแหละ มั้งนะ แต่จะว่าไป นะ จัดการได้ทุกอย่างเลย งั้น ที่นี่มันคือที่ไหนอะ
อยากเป็นต้นไม้
ธรรมศาสตร์คู่ขนาน
นีโอออกขวาหน่อยนีโอ
รู้ว่าฉันต้องหาที่เจอ
โอเคประตูดีนะจังหวะเมื่อกี้เลย โอเคปอนชิดขวาหน่อย หมายถึงตัวปอนอะหลบหลังประตูหน่อย ปอนเออเดี๋ยวเรารอให้ ซี จี มันปิดประตูเสร็จก่อนแล้วปอน
แล้วก็วิ่งเร็วซะด้วยสิ อ้าว มาเร็วไปไหนเนี่ย ไป ทัวร์มหาลัยแบบ
ทั่วมหาลัย นี่แกรู้ไหมเนี่ยว่าซีต้อง cancel plan ทุกอย่างแล้วก็วิ่งตามหาแกเลยนะ โอ้ยขอโทษนะ
จะกลัวอะไรจะทนแค่ไหนมองขึ้นไปก็มีเธอ
feel feel นะ feel feel
จะเป็นอย่างไรก็แค่ดีใจที่ได้เจอเพื่อนที่รับฟังยอมรับฉันอย่างที่เป็นมันแสนสบายใจ ที่ธรรมศาสตร์ถ้าจะว่าไปก็ไม่คล้ายเพื่อนคนหนึ่ง
ที่แห่งนี้ฉันมีความสุข กับการได้เป็นตัวเอง
แล้วค่อยแยกออกนะครับ
และเธอรู้ไหม ไม่มีฝันใดที่ใหญ่เกินไป สุขใจที่ธรรมศาสตร์เป็นอย่างที่ใจอยาก ไม่มีกรอบข้อจำกัด สุขใจที่ธรรมศาสตร์เป็นอย่างที่ใจอยาก ไม่มีกรอบข้อจำกัด สุขใจที่มีเธออยู่แค่มีเธอข้างกันตรงนี้
อ่ะสองคนเดินอ่ะเดินเดินเดินแล้วก็เดิน
ที่ธรรมศาสตร์
อ่าโอเคนักแสดงครับไปเคลียร์ตัวเองต่อในห้องพักได้เลย แล้วก็ present box ที่ดอก stage ด้านหน้านะครับ ประตู present ที่ตำแหน่งเริ่มครับ stage ถ้าเสร็จแล้วเคลียร์เลย เดี๋ยวเราไปคุยกันด้านหลัง โอเคถอดไมค์ได้เลยนะครับ
เมมเต็มแล้วแน่เลย
ตกใจมาก
ผมสั้นแล้ว
แวะ
มาเสกผมยาวนะคะ
ถ่ายอะไรถ่ายอะไรอยู่นั่นน่ะถ่ายอยู่นั่นน่ะ
ตัดให้กูไหมล่ะ ตัดให้กูไหมล่ะ
โอ้โหคลิปมึงกี่ชั่วโมง
อาหารน่ากินมาก
เวลายิงอ่ะก็คือยิงไขว้กันอย่างนี้แหละ
โหนักเรียนเยอะมากเลย เราจะมาโชว์ อันนี้เป็นผลงาน ผลงานการหนีบผมครั้งแรก ของ หนีบ หนีบ
เออนี่
สวยไหมสวยมาก บอกว่า
บอกเขาว่าอะไรบอกว่าเนี่ยพอหนีบผมปุ๊บก็คือหัดไว้หนีบให้แฟนได้แล้วแต่จริงๆหนีบให้แฟนไม่ได้
เออ แล้ว ทำไม
เพราะเจ็บมากคือหนีบให้แฟนปุ๊บอะแฟนบอกเลิกเลยแต่ว่านี่เป็นเพื่อนไง
มึงหนีบเองไหมล่ะ
ไม่คือนี่เป็นเพื่อนคือเจ็บก็ทนได้เพราะถ้าเลิกคบไปเดี๋ยวไม่มีใครคบแล้วไม่รู้ไปคบใคร
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค ไม่เป็นไรนะ โอเค โอเค
แค่นั้นแหละ
จบ จบค่ะ มันคงจะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะได้เรียนที่เดียวกันกับทุกคนแล้วก็ พอคิดแล้วมันก็กลัว เลยยังไม่อยากแบบ ตอนนี้นะคะก็ แสดงเสร็จแล้ว ใช่ไหม ในที่สุด ซ้อมสี่วันถ้วนแล้วก็ เล่นเลย อย่าไปยอม ดีใจที่ไม่ไม่มีปัญหานะคะ รอบจริง เจอกันนะ ฉันมีความสุขมากนะกับชาเขียวฉันเออเออ